ครับผมก็สวัสดีกันนะครับ คลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทักทายกันเหมือนเช่นเคยนะครับ หลังจาก ผลรางวัล ประกาศออกมาแล้ว ทางกองสลาก เขาก็จัดหาเลขที่มันลงตัวที่เขาคิดว่าเขาออกมา สวยๆงามๆออกแล้วนะครับ ผลรางวัลก็ออกได้ที่ หนึ่งห้าห้า ศูนย์หนึ่งสอง สองตัวล่างก็ ศูนย์หกนะครับผม เราจะมาดูกันซิว่า สูตรที่เราทำกันมา เลขเด่น เลขรองหรือว่าหลักร้อยหลักสิบ หลักหน่วยบนล่างนั้น มีสูตรไหนที่เข้าบ้างนะครับ เราจะตามต่อสูตรไหนดีนะครับผม สำหรับ เลขวิ่งนะครับผมเลขวิ่งเงินล้านนั้นนะครับ วิ่งบนนะครับ วิ่งบน ให้ที่เก้านะครับเด่นที่เก้า รองที่หนึ่งนะครับ งวดนี้ก็เข้าที่ตัวรองอีกแล้วนะครับผม งวดที่แล้วก็เข้าที่ตัวรอง ผลรางวัลออกที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สวยไหมล่ะครับ หนึ่งสองนี่ โอ้หลายปีแล้วนะครับที่เขาไม่มานะครับผม อย่างในชุดสรุปเหมือนกันที่ผมบอกว่าถ้าอยากตัดก็ตัดได้แต่เกิด สามตัวไม่เล่นก็เล่นสองตัวก็ติดหนึ่งในนั้นด้วยนะครับหนึ่งสองนะครับ แล้วจะสังเกตเห็นนะครับว่า เลขวิ่งเงินล้านของเรานี่นะครับ เด่นบนเนี่ยมันจะ เข้าที่เลขรองสองงวดแล้วนะครับงวดก่อนก็ให้ให้รองสี่นะครับ มันก็มาสี่นะครับหลักสิบ แล้วก็เด่นล่างนะครับ งวดนี้ให้ไปที่เจ็ดแล้วก็รองสองนะครับ เลขเลขล่างนี้นะครับ ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปนะครับตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วก็งวดก่อนนู้นเนี่ย จะสังเกตเห็นนะว่า สามงวดแล้วนะครับที่เลขล่างเราวิ่งขึ้นบน มันหลุดจากล่างเนี่ยไปขึ้นบนสามงวดแล้วนะครับ งวดก่อนนู้น งวดก่อนนู้นผมให้ที่ วิ่งบนเก้านะครับ วิ่งบน งวดก่อนนู้นให้ให้วิ่งบน วิ่งบนเอ่อ ที่หนึ่งนะครับเอ่อ เออไม่ใช่ครับวิ่งวิ่งล่างวิ่งล่างหนึ่ง วิ่งบนเก้า หนึ่งตัวนี้นะครับก็ขึ้นไปหาขึ้นไปหาเก้า ออกหนึ่งเก้าหนึ่งงวดก่อนนู้นนะครับ แล้วงวดที่ผ่านมางวดก่อนหน้านั้นที่ออก หกสี่สองนั้นนะครับ เลขรองผมให้ไปที่สี่ แล้ววิ่งล่างสอง มันก็ขึ้นมาหา เลขสี่นี้ก็ออกสี่สองมานะครับ แล้วงวดนี้ก็เหมือนกันนะครับสองตัวนี้ สองตัวนี้นะครับ ก็ขึ้นไปหา เลขเด่นตัวนี้อีกแล้วนะครับ เลขนี้ให้เด่นที่เก้ารองที่สองเออรองที่หนึ่ง สองตัวนี้นะครับวิ่งไปหาเนี่ย นี่ให้ล่างนะครับแต่ล่างตัวนี้ วิ่งไปหาบนอีกแล้ว ผลรางวัลออกที่ หนึ่งสองนี่ครับศูนย์หนึ่งสองนี่ครับ สามงวดแล้วที่ล่างขึ้นไปประกบคู่นะครับผม ถ้ายังไงเดี๋ยว งวดหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะจับคู่ล่างกับบนเอาไว้ ให้เล่นนะครับเผื่อบางทีใครอาจจะชอบนะครับผมแต่ต้องดูก่อนว่ามันจะเข้าที่ตัวไหนนะครับผม เด่นเก้ารองหนึ่งนะครับหนึ่งก็เข้าไปในหลักสิบบนก็ถูกต้องไปนะครับไม่ถึงกับหลุดลุ่ยกระจุยกระจายเนาะเพราะว่ามันก็เข้าอยู่นะครับผม แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับ อีกสูตรหนึ่ง <coughs> นี่เลยครับ สูตรนี้ก็เข้าดีนะครับ อันนี้จะเป็น เด่นบนชนสองสูตร ห้าตัวมาหนึ่งถึงสองตัวนะครับผม นี่ก็เข้า งวดก่อนนู้นก็เข้านะครับ แล้วก็งวดก่อนที่ออกออก หกสี่สองนั้นก็เข้านะครับแล้วก็งวด ที่ผ่านมาหมาดๆนี้นะครับสดๆร้อนๆชนกันที่หนึ่งตัวเดียวนะครับ หนึ่งตัวเดียวแต่ผมเอาไปเป็นตัวรองซะ นะครับแต่ยังไงก็ไม่ถึงกับหลุดนะครับว่าเป็นตัวรองมันก็ยังเข้าแต่อันนี้ก็คือ ชน ชนสองสูตรนะครับหนึ่งตัวเดียวผลรางวัลออกที่ ศูนย์หนึ่ง สองครับหนึ่งตัวนี้ก็มาในตำแหน่งของหลักสิบ นะครับก็ถูกต้องไปนะครับผมแล้วเราก็จะตามต่อนะครับผมสูตรไหนเข้าเราก็ตามต่อนะครับ แล้วก็ จับคู่เด่นบนนะครับนี่ก็เดินดีนะครับหลายงวดแล้วนะครับงวดก่อนนู่นก็เข้านะครับที่ให้ที่ออกสี่สองไปก็เข้านะครับ <coughs> ในงวดนี้นะครับ ที่ขีดเส้นใต้ไว้นะครับก็มีหนึ่งเจ็ด สองเก้า สองหนึ่ง สี่เก้า สี่หนึ่ง หกเจ็ดนะครับอันนี้จะเป็นชุดไปกลับนะครับที่ผมบอกว่าจับคู่ชุดนะครับจับคู่ชุดเด่นบน แล้วเอามาชนกันนะครับเอามาชนกันกับคู่ชุดนะครับ อันนี้นะครับที่นี่ฮะ ที่มาชนกันนี้ มันก็จะชนกันที่ เนี่ยฮะ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หกเจ็ด เก้าสอง เก้าสี่นะครับ ก็เข้าไปในตัวนี้นะครับหนึ่งสองนะครับ หนึ่งสองเลยตรงๆนะครับผม ก็โอเคไปนะครับก็เข้าเราก็จะตามสูตรนี้ต่อนะครับ เข้าไป แล้วก็ สูตรหลักสิบบนนะครับ สิบบน ชนสองสูตรนะครับผม นี่ก็เข้ามาเหมือนกันนะครับ เข้ายาวมาแล้วงวดที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดนี้นะครับ ชนกันที่หนึ่ง สาม หก เก้านะครับผมก็ได้ตัดสามออกไปนะครับมีรอยขีดอยู่ตรงนี้ ผลรางวัลออกที่ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับผม หนึ่งตัวนี้นะครับก็มาในตำแหน่งของหลักสิบนะครับผม มาในตำแหน่งของหลักสิบ ก็ถูกต้องไปนะครับก็มาตามคาดเลยนะครับ มาตามนัดเลยนะครับผม แล้วก็หน่วยบนครับ หน่วยบนชนสามสูตร หน่วยบนชนสามสูตร เราทำได้ <coughs> ขออภัยครับชนกันที่สอง สี่ หก เจ็ดนะครับ แล้วก็ตัดหกออกไปก็เหลือสอง สี่ เจ็ด ผลรางวัลก็ออกที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สองตัวนี้นะครับก็มาในตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับก็ถูกต้องไปนะครับผม เราก็จะตามต่อนะครับผมเราก็จะใช้กระดาษแผ่นเดิมนั่นแหละครับ ใช้จนกว่าเขาจะหลุดสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดหรือว่า หลุด หมดหรืออะไรยังไงประมาณนั้นแต่เราก็ไม่อยากให้หลุดนะครับเราก็ภาวนาให้เดินต่อนะครับเราก็จะได้มีแนวทางดีๆตามต่อกันนะครับผม แล้วก็ สูตรหลักร้อยบน ร้อยบนนะครับร้อยบนชนสามสูตร งวดนี้ ตัวที่ชนกันที่หนึ่งสองแปดนะครับ งวดนี้ผิดนะครับผม เราต้องได้ลอกใหม่นะครับ ผิดก็คือผิดนะครับเข้าก็คือเข้า เราไม่มีการแก้ตัวเลขนะครับผม เราก็ ถ้าตัวไหนมันเข้าเราก็ตามต่อแล้วก็หาสูตรที่ คิดว่ามันจะเดินคู่กัน มาประกบคู่กันอีกนะครับเอามาชนกันอีกนะครับ ศูนย์หนึ่งสอง สามสูตรนี้นะครับสูตรที่เข้าก็จะมีสูตรที่สองครับ คือตัวนี้นะครับผม แล้วก็สูตรที่สามนะครับ เข้าในตัวรองนะครับอันนี้มันชนกันสองตัว แต่ที่เราทำคือมันชนกันสามสูตรนะครับผม ชนกันสามสูตร ก็ พลาดไปนะครับก็ หลุดไปหนึ่งแต้มนะครับ ผลรางวัลออกที่ ศูนย์หนึ่งสองนะครับเราทำได้แค่หนึ่งหนึ่งสองนะครับ ส่วนหลักสิบล่างนะครับผม สิบล่างชนสามสูตรนะครับ ล่างชนสามสูตร สิบล่างงวดนี้ก็ ไม่มานะครับ ไม่มา ผลรางวัลออกที่ศูนย์ หกนะครับ ก็มาแค่ มาสองสูตรเหมือนเหมือนกันเลยครับ นี่ฮะ อันนี้ชนสามสูตรแต่มาแค่สองสูตรนะครับ ชนกันที่สองกับเจ็ดนะครับสองกับเจ็ดไม่มา แต่สองนี่ก็ไม่เดินจริงๆนะครับสองที่ผมตัดออกที่บอกว่าถ้าอยากตัดเราก็ตัดแต่บังเอิญว่าว่ามันเหลือแค่สองตัวเองผมก็เลยไม่ไม่ตัดนะครับก็รอดูว่ามันจะ ดับจริงไหมนะครับมันก็ดับจริงๆนะครับเนี่ย ที่มันชนเส้นสีเขียวเราก็จะใช้สูตรนี้ไปตัดในงวดหน้านะครับผม สิบล่างนะครับ หลุดไปนะครับก็พลาดไปสิบล่างนะ เข้าสองสูตร เดี๋ยวงวดหน้าเราจะเอาชนกันที่สองสูตรเลยดีไหม ครับผม <coughs> ส่วนหลักหน่วยล่างนะครับ หลักหน่วยล่างชน สามสูตรนะครับ หน่วยล่างชนสามสูตร ผลรางวัลนะครับ ศูนย์ หก ที่ชนกันนะครับ ชนกันที่ ศูนย์ สาม ห้า หก หกตัวนี้ก็มาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างอันนี้ถูกนะครับเดี๋ยวเราก็จะตามต่อสูตรนี้นะครับ เหมือนกันกับสูตรข้างบนนี้เลยครับเหมือนกันงวดที่แล้วเลย ตัดศูนย์ออกไปศูนย์มา ศูนย์เก้า งวดนี้ตัดศูนย์ออกไป มาศูนย์หก แต่เราก็พลาดไปนะครับเข้าแต่หลักหน่วยแต่หลักหน่วยสามสูตรชนสามสูตรนี้นะครับหลักหน่วยชนสามสูตรนี้ หลักหน่วยล่างนะครับชนสามสูตรเราก็จะตามต่อนะครับผม ก็ถือว่าเดินดีพอสมควรนะครับ ตรงไหนที่ตรงกับเส้นเราก็ตัดออกไม่มาหลักหน่วยเนี่ยก็ถูกต้องไปนะครับ พอทำงานได้ดีนะครับ ห้าเนี่ยเราก็ตัดออกไป เนี่ยก็ทำงานได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับสมาชิกที่เข้ามาใหม่ใน งวดถัดไปนะครับเดี๋ยวเวลาลงสูตรผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เราแค่ดูสูตรที่มันเข้าหรือสูตรไหนไม่เข้าเฉยๆนะครับผมเรามาทวนกันดู เราจะได้เห็นว่าเราจะได้ตามสูตรไหนต่อนะครับผม ส่วนเด่นล่างนะครับเด่นล่างชนสองสูตรนะครับ งวดที่แล้วสูตรนี้เข้านะครับ สูตรนี้ สูตรที่สองงวดงวดที่แล้วมันไม่เข้าเลยเอาสูตรนี้มาทดแทนนะครับ กลายเป็นว่างวดนี้หลุดเลยนะครับ หลุดทั้งสองสูตรเลยนะครับ ไม่เข้านะครับเราก็ต้องหาสูตรใหม่มานะครับผม ผิดนะครับศูนย์หก ไม่เข้านะครับผม ส่วนเลขตัวนี้นะครับส่วนผลรางวัลนี้นะครับ <coughs> สรุปโค้งสุดท้ายนะครับสรุปโค้งสุดท้าย สิบหก พฤษภาหกห้านะครับหลักร้อยเราได้หนึ่ง สอง แปด ถึงจะตัดสองออกก็จริงเหลือแต่หนึ่งกับแปด หนึ่ง สอง แปดไม่มาทั้งสามตัวเลยนะครับ วันนี้หลักร้อยไม่มานะครับหลักร้อยไม่ทำงานเนาะ ส่วนหลักสิบนะครับ ได้ที่หนึ่ง หก เก้านะครับ หลักหน่วยได้ที่สอง สี่ เจ็ด ตัดหกออกตัดเจ็ดออกนะครับ แต่ถ้าตัวยังไม่ตัดก็จับคู่ให้นี้นะครับผม ก็เข้าใน หนึ่ง สองนะครับผม แบบตรงๆเลยนะครับผม มีเข้าต่อเนื่องนะครับ งวดสี่สองก็โอเคตรง งวดนี้หนึ่งสองตรงเลยนะครับ ส่วนจับ สามตัวให้นะครับสามตัวบน ที่ผมบอกว่านะครับใครได้ดูคลิปก็จะเห็นจะได้พอได้ผ่านๆอยู่นะครับ หนึ่งสองผมบอกว่า เลขหนึ่งสองเนี่ย มันนานมากแล้วที่มันไม่มานะครับ ถ้าเกิดจะตัดทิ้งก็ได้หรือว่าใครชอบเล่นก็เล่นได้อะไรประมาณนี้ที่ผมบอกไว้นะครับก็ ผมเด่นให้ที่ตัวสีเขียวนี้นะครับสามเขียวนี้ หกเขียวนี้นะครับที่ผมไฮไลท์ไว้ให้นี้ แล้วสุดท้าย ที่ผมบอกว่าถ้าไม่ชอบ ที่มีเลขสองลงท้ายนี่หรือว่าว่าหนึ่งสองมันมันออกยากเราก็มาเล่นสามตัวนี้ สามชุดนี้นะฮะ แต่ ก็ผิดคาดนะครับผม เราก็ได้งวดนี้เราก็ทำได้แค่เสียวๆนะครับ หนึ่งหนึ่งสอง ผลรางวัลออกที่ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ สามตัวเราพลาดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าหนึ่งสองเราก็ยังโอเคนะครับเข้าตรงๆนะครับแล้วเราจะตามต่อนะครับผม ส่วนเลขท้ายสองตัวนะครับ เลขท้ายสองตัว ก็ได้แค่เฉียดนะครับผม ที่จับคู่ไฮไลท์ไว้ให้ เลขเด่น มันก็ไม่มานะครับผม ส่วนที่เฉียดเฉียดก็มีแต่เฉียดตัวรองนี้นะครับ เฉียดที่สองหกนี่นะครับเพราะว่า หลักหน่วยล่างมันเข้านะครับ หลักหน่วยล่างมันเข้าแต่หลักสิบมันไม่เดินนะครับ มันไม่เดินคู่กันมันก็เลยทำให้ ไม่ลงตัวกันมันก็เลยไม่มาตามที่เราคาดหวังไว้ส่วนแต้มรวมนะครับแต้มรวมสองตัวล่างก็ยังเดินดีอยู่นะครับ ผลรางวัลออกที่ ศูนย์หก ก็ได้หกแต้มนะครับหกแต้มก็ แต้มรวมก็ยังเดินดีอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ครับผมก็ยังไงก็ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับ สมาชิก ท่านไหนที่ถูกรางวัลนะครับ สมาชิกที่ถูกรางวัลแล้วก็ยินดีด้วยนะครับแล้วก็สำหรับท่านไหนที่ยังไม่ถูกรางวัลนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผม เกมก็คือเกมนะครับลงทุนก็คือย่อมมีความเสี่ยงนะครับผม เราเล่นก็มี มีทั้งได้มีทั้งเสียก็คละๆกันไปนะครับผม ยังมีงวดหน้าเสมอนะครับผม เอาไว้ ติดตามกันต่อนะครับผมว่างวดหน้าเราจะได้ตัวไหนแนวทางจะไปยังไงมายังไงนะครับ อย่างตัวที่ชนกันนะครับตัวที่จับคู่แล้วชนกันเด่นบนเนี่ย ลักษณะมันเข้ามาในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องไม่ต้องเอาตัวตัดนะครับที่ผมบอกว่า ไม่ไม่ได้ตัดด้วยแต้มรวมนะครับเส้นสีแดงๆนี้ เราเอามาชนกัน แล้วมันได้แค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คลิปที่แล้วเอ่องวดที่แล้วก็เหมือนกันก็ชนที่หกตัว พอถ้าเกิดใครไม่คิดอะไรมากนะครับอย่างที่ผมบอกก็ เล่นไปเลยหกคู่นี้หกชุดนี้นะครับ ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับผมก็ถือว่ากลางๆอยู่นะหก หกคู่หกชุด ตรงอย่างเดียว นะครับผม อย่างบางครั้งบางทีเราไปซื้อที่ พอเราไปซื้อ ชอบสามคู่สี่คู่อย่างเงี้ยแต่พอไปถึงวันซะจริงๆคนนั้นมาพูดมาก็เหมือนคนนี้พูดมาก็สวยเลขมงคลมาทางนั้นก็ดีอะไรเงี้ยดีไม่ดีเนี่ย เกินหกคู่ครับ นะ เพราะฉะนั้น เราก็ มองมองจ้องไว้นะครับ ตัวไหน คิดว่าเราชอบเนี่ยบางครั้งบางที มันไม่มันไม่มาให้เรานะครับ รัฐบาลไทยนี่ช่วงนี้จะออกเลขที่ไม่สวยและก็เลขที่คิดว่ามันไม่น่าจะมานะครับ มันจะทำหลอกๆให้เราจับจุด พอจะจับจุดได้มั่งมันก็เปลไปหน่อยนึง <laughs> นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอกาสหน้ายังมีนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เราทักทายกัน หลังหวยออกก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับผม ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมนะครับก็ คนที่ถูกหวยก็ แบ่งแบ่งเงินทำบุญบ้างนะครับผมก็ จะได้เพิ่มพูนชีวิตของเราให้ ดียิ่งขึ้นนะครับ สำหรับที่ใครยังไม่ถูกก็ ไม่เป็นไรนะครับผมก็มันมันทำบุญ เดี๋ยวเผื่อเราจะได้มีโชคกับเขาบ้างนะครับผม ขอบคุณนะครับที่แวะมาเยี่ยมชมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ